ต้องมาเปิดดูเอาเองว่า
อุ้ยแต่อันนี้เราก็มีแบบว่าคล้ายๆแบบเดียวกันปะคะที่เราจะมี
ใคร
ใช่
รูปให้ด้วย
ใช
photobook อัน่นี้มี random เป็นรูปสุ่มถูกไหม
อ่า
ใช
แต่ว่า
่
photobook อันนี้ก็มี random เหมือนกันค่ะ
โอ้ยใส่เลย
อ่ะเรามาให้ดู
ให้ดูอันนี้ก่อน
photobook อันนี้ก่อนดีกว่า
ให้ดูแบบแวบๆผ่านๆ 1 2 3
1 2 3
เฮ้
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยสวยมากเมื่อกี้อะ
สวยมากเลยสวยมาก
โอ้คนเมื่อกี้สวยมาก
อ่ะแล้วก็อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้ว่าจะมีรูปสุ่มในการซื้อ
ใช่ photobook นะคะ
photobook แถมมาด้วยใช่ไหมคะ
เขย่าเขย่าไหมคะให้สุ่ม
อันนี้ ถ้าซื้อ photobook ไม่ได้ทั้งปึกแบบนี้นะคะได้แค่รูปเดียวนะคะไม่ใช่ได้ทั้งปึกนะ
ได้แค่รูปเดียวนะคะ
เราลองสุ่มไหมคะพี่ว่าเราจะหยิบได้ใคร
เออลองสุ่มหลับตาสุ่มหลับตาสุ่มมา
เอาเดียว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 ดิ
ขอสุ่มขอสุ่มขอสุ่ม
ขอสุ่มอ่ะ
สุ่มมาจาเลสุ่มมาจาเลสุ่มหา
คนละเพลงค่ะพาม
เอาวันนี้
อ่า
โอ้ย
อุ้ย ได้ชาเลยเปล่า
มือของดี
ให้ถ่ายให้ถ่ายเป็น
ฮะ โมบายเหรอ
หนูเป็นอย่างนี้เหรอ ชอบสายตูดชอบสายตูดชอบพูดว่าจินเหรอ
คุณไข่
พี่ลีนาพี่ลีนา
ใช่ค่ะนี่ก็คือรูปคุณไข่นั่นเอง
สุ่มค่ะสุ่มต่อสุ่มต่อ
อยากซูมอยากซูม
อยากสุ่มอยากสุ่มคุณไข่อยากสุ่ม
อ่ะ
เฮ้ย เป็นแบบดาว TikTok
จีจี้
เฮ้ยใช่ไหมอ่ะพี่ช่วยคิดหน่อยดิ
อ้าวคุณไข่
ใครอ่ะ
เป็นแบบว่า sexy girl เล็กแต่แซ่บ
นิกกี้
นิกกี้เหรอ
นิกกี้เหรอ
นิกกี้
หุยสวยมากสวยมากอ่ะ จ้าซุ่ม
พี่จะสุ่มอีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่ง
แดงดีสีไม่ตก
เป็นแบบว่าน้ำเจมน้ำเจมโดซีจะได้ใครอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่วงเรา
วงอะไรอ่ะพี่ก๊อตจักรพันธ์หรือเปล่า
อยู่ภาคเหนืออยู่ภาคเหนือ
อยู่ภาคเหนือด้วย
ก็ไม่เด็กค่ะ
ไม่เด็กหรอ
ใช่
ฟอร์จูน
ให้อุ้ยใช่แล้วกำลังจะบอกว่าให้คุกกี้ทำนายการ
ให้คุกกี้ทำนายการ
สวยอยู่
ใช่สวยทุกคนเลย
อ่ะน้ำหนึ่งเจิมบ้างสักหนึ่งแมท
มีซาวประกอบไหมคะ
มีซาวอะไรดีคะ
ตุ้มตุ้ม
ถ้า
รู้เลยนะคะกิจกรรม
อูโน่ อยู่ในวงเรานี่แหละ
อ่าฮะ
รุ่นสองเป็นคนขี้อาย
คิกคิก
พี่ผักโขมใช่
เอาคนผักโขม
นี่ค่ะน่ารักน่ารักมาก
คุณตอต้องสุ่มเลยใช่ไหมคะ
อุ้ย
อุ้ย
คนนี้อยู่ทีม B3
ปัน
No อยู่เป็นรุ่น2
เจนนี่
เฮ้ย
มายู
วี
มี character อื่นไหม
วีเหรอ
วีค่ะ คุณพิริยาจังนะคะ
ทำไมพวกเรา
ทำไมเดากันเก่งจังเลยอ่ะ
นี่
Beauty blogger Beauty blogger
พี่บล็อกเกอร์ค่ะกรุบกรุบค่ะ
Beauty photo set
คุณมิวสิกสักหนึ่งค่ะสักหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
คนเนี้ยเป็นรุ่นหนึ่งค่ะ
ผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวใสสวย
เฮ้ย น้ำหนึ่ง
ด้วย
หนึ่ง
เฮ้ยเธอ
ไม่ใช่
พี่ออน
ก็ใส่
พี่แก้ว
โอ๊ย
พี่แก้ว
พี่แก้ว สวยมากบอกเลย
ไหน
ว้าว โอเคเราก็สุ่ม
ต้องบอกเลยว่า photobook ของเรานะคะ ขายสิ้นเดือนนี้นะคะ
ว้าว จะออกแล้ว
เป็น pre-order ไหมคะ หรือเป็นยังไงคะ เป็น pre-order นะคะ เปิดนะคะ CF no CC นะจ๊ะทุกคนจ๋า
สามารถไปจับจองกันได้
ค่ะ เปิดให้หน้าหนึ่งแบบค้างๆ
อ่ะค้างๆอ่ะให้ดูกันไปเลยสวยๆ นี่
ว้าว
ไม่ธรรมดาอ่ะเฮ้ยไม่ธรรมดา
เลือดคนคนจาง อันนี้คืออาม่า
แล้วคนจ้า
กับลูกๆของเขาหรูหรามากเลยอ่ะ สมควรแก่เวลา
ใช่แล้วนะคะ ขอปิดเบรกนี้ไว้เพียงเท่านี้
ใช่ไปพักดื่มน้ำกันก่อนเนาะ
เราเจอกันเบรกหน้าค่ะ
เจอกัน
บ๊ายบาย